กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมวชราจารย์ พระธรรมวชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เจ้าวาดวัดมหาชัยพระอารามหลวง ประธานสงฆ์ในพิธี พร้อมถวายการต้อนรับกราบนมัสการด้วยความเคารพครับ ครับในลำดับนี้เรียนเชิญ คุณผู้กันปิดปุริสายบอยศิริชัย คุณแอนอรดี ได้ถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม เจ้าวาดวัดมหาชัยพระอารามหลวง ประธานสงฆ์ในพิธีนะครับกราบเรียนเชิญครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าสู่ลำดับพิธีการ นะครับกระผม จะขอนำเรียนลำดับพิธีการในวันนี้นะครับในช่วงเข้าสู่พิธีการจะได้ดำเนินรายการ อย่างต่อเนื่องนะครับ พิธีการในวันนี้ลำดับแรกจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล บนจิตตกาธาน ลำดับที่สองจะเป็นการแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนสองชุด เป็นชุดการแสดงโขนและกินรีร่อน ถัดมาจะเป็นการ ลำไว้อาลัย โดยคุณบอยศิริชัย และคุณแอนอรดี ถัดมาจะเป็นการลำไว้อาลัยโดยคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะ